สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องแก้วตาตาลัลลานะคะ วันนี้น้องแก้วตามีแขกรับเชิญมาก็คืออาเวฟค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาจากสีเปียงดาวนะ
เฮ้
อ๋อเป็นไง
คะ
ย
แล้ววันนี้น้องแก้วตาก็จะมารีวิวDIY ค่ะจะเป็นพวกตกแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอั
ตัวอย่างมีตัวอย่างไหม
ตัวอย่างมีแบบนี้ใช่ไหม
นนี้นะคะอันนี้น้องแก้วตาจะเอาไปแจกคุณครู
นี่
อันนี้ใครทำคะ
อืม
ค่ะ
เนี่ย
อันนี้น้องแก้วตาเป็นคนทำนะคะ
นี
เค่สโทรศัพท์ก็มี
อืม
ถ้าเกิดน้องแก้วตามีแค่2อันค่ะ
อืม โอเคอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะทำอะไรต่อคะ
ต่อเราจะทำอะไรกันดีคะวิก
ทำอะไรดีวันนี้แก้วตาแนะนำเลย
แล้วก็จะมีสติกเกอร์หัวบ
เออมีอะไรบ้างี
บนะคะ แล้วจะมีเครื่องตกแต่งนะคะค่ะ จะมีหลายแบบเลยค่ะแล้วก็จะมีจานพวกแก้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ถ้าเกิดทำตกนะคะเนี้ยค่ะ ถ้าเกิดทำตกนี่คือแตกเลยนะคะ
อืม
อันนี้จะเป็นที่คีบค่ะ อันนี้น่าจะเป็นกระดาษ2ชั้นนะคะ อันนี้เป็นพวงกุญแจ อันนี้เป็น ตัวอักษรนะคะ อันนี้จะเป็นพวกกิฟต์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อันนี้ซื้อได้ที่ไหนคะเนี่ย
อันนี้ได้ อันนี้สั่ง ได้คือ Shopee นะคะ
อืม
ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นสีนะคะ กาวบีบ
อืม
อะไรแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ ส่วนพวกเนี้ยค่ะจะเป็น ที่ ติดตรงนี้ค่ะ
อืม
ครับครับผม
ส่วนอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นที่ร้อยสร้อยอะไรอย่างนี้นะคะ
อันนี้คือที่แก้วตาทำไปแล้ว
ใช่ค่ะ
นี่คือผลงานแก้วตานะคะที่ทำไปแล้ว
ใช่แล้วค่ะ
เล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ ใช่
นี่มีหลายแบบเลยให้เลือกนะคะ วันนี้เลือกแบบกลมๆแล้วกันอ่ะ
น้องแก้วตาจะเลือกเป็นอันใหญ่ค่ะ
โอเคค่ะ
อ่าคนละอันกับน้องเวฟเอาเวฟ
ค่ะ นี่เลย
อ่ะอันนี้เก็บ
อ่า
ค่ะ เราจะใช้กิ๊บนะคะ ส่วน ค่ะ เพื่อนๆต้องดูให้ดีนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นที่ติด ตรงนี้เราจะต้องบีบ
อืม
เดี๋ยวนะอาเวฟจะจำไปทำนะ
นะคะ ถ้าเกิดติดตรงนี้ค่ะ คือเอาออกไม่ได้เลย มันจะติดแบบนี้เลย
อืม
จะใช้ สีอันไหนดี
เอาไปใช้สีเขียวแล้วกันอ่ะ
น้องแก้วตาก็จะมีหัวบีบนะคะ หัวบีบ
ครับพี่อาทิตย์
น้องแก้วตาเราก็ต้อง
โอเค
หมุนแบบนี้นะคะ ไม่ใช่หมุนตรงนี้นะคะถ้าเกิดหมุนตรงนี้ค่ะ
อืม
มันก็จะไม่แน่น มันจะหลุดเลย
อืม
เดี๋ยวเราจะหมุนแบบนี้นะคะ ต้องหมุน แล้วคือเราจะต้องรอเวลา
อืม
อัน
หมุนอย่างนี้ อ่ะแล้วไงต่อ
ใช่ แล้วก็คือเราต้องบีบค่ะ พ่อขอถ่ายตรงนี้เลย
<laughs> พ่อค้าไทยตรงนี้
เราจะต้องบีบนะคะ เอ๊ะ เหมือนหมดแล้วนะคะทุกคน
ค่อยๆไล่ค่อยๆไล่ออกมา
ไม่มีแรงเปล่า
น้องแก้วตาไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่ เอาเว็บค่ะบีบไม่ได้
มาเอาเว็บบีบให้
อันนี้นะคะคน
อู้นี่ไง
อาเวฟเป็นค่ะอันนี้นะคะแขกรับเชิญสีเปียงดาวค่ะสีเปียงดาวสำหรับคน
สีเปียงดาวค่ะ อ๋อลุง
อยากดูอาเวฟสีเปียงดาวนะคะก็เข้าไปที่เว็บสีเปียงดาว
รูมันตาย
นะคะ เดี๋ยวหนูใช้มือเองค่ะ นี่นะคะทุกคน พวกตกแต่งอะไรอย่างนี้นะคะ คือทำเสร็จแล้วไม่ใช่มาติดเลยนะคะ
อืม
ค่ะต้องรอให้แห้งก่อนรอเวลา
ต้องทำไมคะ ค่ะ เอากากเพชรไม่ลงเลยค่ะ
เลยหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆตามน้องแก้วตามาค่ะ
เสร็จยัง
หลังจาก ที่เราทำเสร็จแล้วนะคะเราก็เอามาตัดตรงนี้นะคะแล้วเราห้ามแตะเลยค่ะถ้าเกิดเราแตะค่ะคือมันจะติดตรงนี้เลย
เอาเวฟโทษ อืมแล้วถ้าใครอยากได้ทำไงดี
ถ้าเกิดทุกคนอยากได้นะคะก็ทำไปเลยค่ะสั่งได้ที่ Shopee นะคะหรือว่าซื้อมาก็ได้โอเค
แล้วถ้าอยากให้แก้วตาทำให้ล่ะอันเท่าไหร่
หรือว่าทุกคนจะให้น้องแก้วตาทำให้ก็ได้ถ้าเกิดทำไม่เป็นค่ะใช่
อืม
แล้วก็เราไปดูของอเวฟกันต่อเลยค่ะ
ดู อ่าไป
ตอนนี้นะคะเราก็เสร็จไปแล้วค่ะ
เอาเวฟเสร็จแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะ
โชว์ผลงานหน่อยเร็วทั้งคู่เลย
เอาเว็บหยิบขึ้นมาได้ก่อนหรือเปล่า
โอ้โห เลิศค่ะเดี๋ยวดูของเวฟ
ค่ะ
นี่
แก้วตาก็ขอตัวไปกินข้าวก่อนค่ะหลังถ้าเกิดใครถ้าอย่าลืมกดติดตามให้น้องแก้วตาด้วยนะคะสวัสดี
อืม ในช่อง
ในช่องแก้วตาตาลาลานะคะกับ Little Cap นะคะปูจิ๋วเคซีเจลลี่ค่ะ
โอ้โหจำได้หมด
เอาไอเดน
สีเปียงดาวอะไรหมดเลยค่ะ
โอ้โหเป็นไง
กดร้อยไปค่ะ
แดง
เยอะไปค่ะโอเคบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย